สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกๆท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ วันนี้เข้ามาแล้วก็โปรด เมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขในงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมพศ 2567 ก็คืบคลานเข้ามาได้ คือคืบคลานเข้ามาทุกวันทุกขณะ วันนี้วันที่ 26 นะคะ 26 27 28 29 30อ๋อเหลืออีก 4-5 วัน <laughs> นะคะเหลือ 4-5 วันค่ะท่านผู้ชม เลขเด่นเลขเด็ดเลขดัง นะคะ เลข อะไรก็แล้วแต่ใครๆก็ตั้งตารอคอยเพื่อที่จะได้โชคลาภ สูตรที่ 1 ของสาวดำพารวยก็คือสูตรที่ เด่น 5 ตัวบนมีเด่น 5 ตัวบน มี 2 สูตรมีสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 เพราะฉะนั้น FC ตั้งใจตั้งตาดูให้ดีนะคะว่า ชอบไหมแต่อย่าลืมนะคะว่า เด่น 5 ตัวบนมาครบ 3 ตัวเนี่ยจะไม่มีเลข 2 ตัวนะคะจะไม่มีเลข 2 ตัวค่ะ ทำสูตรที่ 1 นี่ลงให้ตั้งแต่ 2 วันแรกนะคะแต่สูตรที่ 2 ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ไม่สบายมา 3 วันไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ ทีนี้เราก็มานี่เลยค่ะ มานี่เลยนะคะมาตามแนวทางตัวเลขจาก อาม่านะคะ อาม่าให้มาแล้วตัวเลขนะคะ วันนี้ฝนตกแรงนะคะฝนตกแรงมากวันนี้ นะคะและตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขของอาม่านะคะ แล้วก็ที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอนี้คือเลขเด่น19076นี้เป็นเลข สูตรเด่น5ตัวบนมาครบ3ตัว นะคะแต่ไม่มี2ตัวนะคะถ้าเราจับ2ตัวมันก็จะเป็น10หางนะคะ มัน10หางค่ะก็เลยสาวดำคิดว่ามันเยอะ ก็เลยไม่ทำ ถ้าจะทำเลข2ตัวด้วยก็ต้องทำแค่2สูตร แล้วก็ไม่ต้องทำอันอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่คิดว่าถ้าเกิดมันไม่เข้ามันก็ไม่มีตัวเลือกแต่ถ้าเราทำแบบนี้จะมีตัวเลือกเยอะนะคะ มาเราก็มาตามเลขปู่ย่าสวนธรรมเลยค่ะ วันที่1นะคะ เขียนเต็มนะคะ อันนี้เป็นเลขอาม่านะคะ FC ทุกท่าน ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ชอบเราก็จัดขัดแล้วก็เลื่อนผ่านนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ก็ไม่มีใครรู้ได้นะคะ ว่าเลขจะออกตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้าหวยเข้าก็ให้กำลังใจกันได้อยู่เนาะ แต่ถ้าหวยไม่เข้าเราจะให้ยังไง <laughs> เนาะ ก็ต้อง พิจารณาดูเนาะ เป็นเลข 9ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ พิจารณาดูค่ะ ปู่ย่าสวนธรรมก็เข้ามาแล้วให้มาแล้วถูกเยอะแยะมากมายนะคะ FC ทุกท่านนะคะ เราก็ มั่นใจแล้วก็ จัดเลขปู่ย่านะคะ ถ้าไม่ ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปนะคะ95 92 52 19ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะ FC ที่รัก ได้มาอย่างไหนก็เขียนให้ท่าน นะคะอ้าว แน่นอน นั่นไม้บรรทัด ไม้บรรทัด <laughs> ไม้บรรทัดนี่ตามภาษาคนเฒ่าคนแก่เนาะ เฮากะเฒ่ามือนี่มือต่อไปหมู่เจ้ากะเฒ่าคือกันล่ะติ <laughs> ค่ะ ตีกรอบกันเด้อพี่น้องตีกรอบกันนะคะ พิจารณาดูนะคะสำหรับเลขเด่น นะคะ เลขเด่น19076นะคะ มีชอบไหมนะคะ อาม่าค่ะ อาม่าปู่ย่าสวนธรรมนะคะ ดูนะคะระหว่างเลขอาม่ากับเลขสูตรสาวดำพารวยท่านชอบอันไหนนะคะ มีชอบไหมนะคะ เต็มหน้าจอหน่อยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ FC ทุกท่าน ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขในงวดนี้นะคะเห็นชัดเจนไหมคะน่าจะชัดเจนเนาะ นะคะ แล้วเลข ปู่ย่าสวนธรรมนะคะงวดที่แล้วแม่ย่าไพลีก็เข้านะคะ แม่ย่าไพลีเข้าที่04นะคะ แล้วก็เลขแม่ย่าศรีดาจันก็เข้าที่04นะคะงวดที่ผ่านมาเลขออก504อันนี้เข้า004ตรงๆนะคะ ค่ะ สูตรนี้สาวดำยังไม่ได้ทำนะคะสูตรเด่น6ตัวบนเนี่ยเข้าที่504ตรงๆค่ะ เข้า504ตรงๆกับงวดนี้ยังไม่ได้ทำนะคะก็จะทำพรุ่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะดูนะคะ ดูชัดๆค่ะ อันนี้เป็นเลขของ สูตรสาวดำพารวยนะคะเด่น6ตัวบนมาครบ3ตัวบน ค่ะเข้าที่504ตรงๆนะคะงวดประจำวันที่16ที่ผ่านมา ส่วนงวดที่จะออกในวันที่1กรกฎาคมสาวดำจะทำให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ สูตรเด่น6ตัวบนมาครบ3ตัวนี้มีสูตรเดียวนะคะมีสูตรเดียวค่ะ อ้าว นะคะดูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับงวดประจำวันที่1กรกฎาคมค่ะอาม่าให้มาที่925และ91เลขล่างนะคะ มันก็ออกได้ทั้งล่างทั้งบนขอให้มาเนาะ925แล้วก็91ค่ะ2ตัวบนล่างมี95 92 52 91 15 12ค่ะสำหรับเลขเด่น5ตัวบนของสาวดำพารวยนะคะเด่นที่19076นะคะ19076เลข3ตัวได้176 106 761 706 609โอ้ขอโทษจ้ะ619 690 079 017 179ค่ะแล้วก็091นะคะมีเท่านี้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จิตพอทีวีนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดำพารวยที่จะ ลงแนวทางให้กับ FC ทุกท่านนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้เลยจ้า เลขอาม่าสวยนะคะ952แล้วก็19นะคะเลขอาม่าสวยนะงวดนี้ก็ดูแล้วแต่ชอบนะคะเลขสูตรก็สวยเหมือนกันสวยทุกอันนะดูไปดูมาก็สวยหมดเลยสวยหมดก็เลยซื้อเยอะ <laughs> อ้าวอย่าลืมกันนะคะอย่าทอดอย่าทิ้งอุ้มชู ก็พอ ฟังเพลงเพราะๆจากเยจิพอทีวีเนาะฟังได้ทีละหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเอาขอทุกท่านโชคดีโชคดีงวดนี้ต้องมีเฮค่ะ